สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการคุยเรื่องการ์ตูนนะครับไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยกับรายการคุยเรื่องการ์ตูนนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงแอพลิเคชันดูอนิเมะฟรีถูกลิขสิทธิ์ที่เพิ่งเข้าไทยล่าสุดนี้เองนะครับกับแอพลิเคชันที่ชื่อว่า LAFTEL นะครับผมเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยแอพลิเคชันนี้มันมีมานานแล้วนะครับเพราะว่าแอพลิเคชันนี้มันเป็นของสัญชาติเกาหลีใต้เสร็จแล้วทีเนี้ยเพิ่งมาเปิดบริการในประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนนี่เองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันว่าตัวแอปเป็นอย่างไรมาดูกันครับ นี่คือหน้าแรกของแอพลิเคชันชื่อ LAFTEL นะครับเนี่ยฮะหน้าหลักก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมสามารถค้นหาอนิเมะที่เราต้องการดูได้แล้วก็ คุณผู้ชมไปที่ Library ได้ครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าจะเข้า Library ให้ขึ้นหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมต้องลงทะเบียนด้วยอีเมลของเราก่อนนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาที่หน้ามีนะครับซึ่งหน้ามีเนี่ยมันก็จะมีตั้งค่าการแจ้งเตือนแล้วก็เปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับนี่สามารถเปลี่ยนภาษาได้แต่ว่าการเปลี่ยนภาษานี้ไม่ได้หมายถึงว่าการเปลี่ยนภาษาเสียงพากย์หรือซับไตเติลนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนภาษาในตัวเมนูของแอป LAFTEL นะครับผม ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจะไปดูอนิเมะเรื่องนั้นๆนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผาพิภพไททันละกันนะครับนี่ผาพิภพไททันเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะมีบอกชื่อเรื่องรายละเอียดนู่นนั่นนี่นี่ฮะแล้วก็ มีทั้งหมดกี่ตอนที่คุณผู้ชมสามารถดูได้แต่ว่าเมะบางเรื่องเนี่ยมันจะมีซีซั่น2ซีซั่น3เนาะแล้วถามว่าเอ๊ะแล้วตอนของซีซั่น2ซีซั่น3ไปไหนเหรอคุณผู้ชมกดที่ตรงนี้ครับนี่ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกดูอนิเมะเรื่องนั้นๆเนี่ยซีซั่นไหนอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วเวลาคุณผู้ชมกดเข้าไปดูตอนนั้นๆในเมะเรื่องนั้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนซับไตเติลเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยภาพมันจะเป็นแนวนอนทันทีนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าคุณผู้ชมกดเข้าไปดูตอนนั้นๆแล้วเนี่ยมันจะขึ้นโฆษณาเนี่ย30 วิเสร็จแล้วทีนี้หลัง30 วิปุ๊บนะครับคุณผู้ชมก็ดูเมะได้ตามปกติเลยครับผม ประมาณนี้ครับ ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้นะครับยังไม่มีเมะเรื่องใดที่เป็นพากย์ไทยเลยนะครับก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเมะพากย์ไทยเนี่ยมาลงในแอพพลิเคชัน LAFTEL หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของรายการคุยเรื่องการ์ตูนกับแอพลิเคชัน LAFTEL ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตถ้ามันมีอัปเดตอะไรใหม่มาเนี่ยผมอาจจะมาทำคลิปอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับรวมทั้งถ้ามีข้อมูลอะไรตกหล่นลงไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยและถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ผมไม่ได้พูดไปสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีครับ